สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเรือนริมน้ำวันนี้เราอยู่สาขาแรกนะเขาจะมี2สาขาอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ใกล้กับสะพานมิตรภาพ3ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินปลาแม่น้ำกัน แล้วอยู่ที่วิวเนี่ยเราจะเห็นริมโขงหมดเลยนะซึ่งวิวดีมากนะตอนนี้เรามาประมาณสัก4 โมงกว่าๆเนี่ยแต่แดดยังแรงอยู่แต่ถือว่าวิวดีนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองปลาแม่น้ำกันทั้งที่เราไม่เคยกินแล้วมันจะมีปลาอะไรนะปลาบึกปลาโจกปลาคังปลาเผาะปลาอะไรทั้งหลายอ่ะเราสั่งมาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมและรีวิวกันดูว่า ใครผ่านมานครพนมลองมาตำกันดูร้านนี้คนก็คุยกันเยอะว่าโอเคร้านนี้ร้านอาหารดีบริการดีเมนูอร่อย วิวสวยมาเราตามมาเราจะมาดูกันว่า วันนี้ที่นี่เป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวดูกันตอนอาหารมาครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันอาหารมากันแล้วครับอันนี้เริ่มจากต้มยำปลาคังก่อน อันนี้ ผัดชา ปลาบึก อันนี้เป็นผัดผงกะหรี่ปลา เผาะ อันนี้ ช่างมันเดี๋ยวกินดีกว่า <laughs> เอาทีละอย่างเลย มาเดี๋ยวเราเริ่มที่ต้มยำกันครับ ไม่ต้องตักแล้วแม่งดูนั่นไหม น้ำก่อน นะเพิ่งเคยกินนะถือว่าโคตรเด็ดเลยนะ มันต้องกินกับข้าวอ่ะ ต้มยำนี่ต้องซัดกับข้าวครับมา ต้มยำมันแซ่บแบบ แม่งอร่อยอ่ะต้มยำนี่มันต้มยำโคตรได้นะเดี๋ยวมาลองอันนี้กัน ผัดชาปลาบึก ขอชิมน้ำก่อน มานี่เลย นะ แม่งอร่อย ผัดชาเนี่ยน้องกินข้าวมา อร่อยนะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะอาจจะเนื่องด้วยพริกหยวกครับ อยากให้เผ็ดกว่านี้ถ้าเผ็ดๆเลยแบบมันจะโคตรดีมาก อาจจะเพราะเราเป็นคนชอบกินเผ็ดไง นะอันนี้ต่อเลย ปลาอะไรนะ <laughs> นี่เป็นปลาโจกนึ่งบวยครับมาชิมน้ำก่อนปลาโจกนึ่งบวย เฮ้ยดูแม่งมันเยอะนะปลาเนี่ยดู เดือก้างด้วย นี่น้ำบ๊วยถือว่าดีนะ มันไม่เหมือนที่กินกรุงเทพนะอันเนี้ย ถ้ามันจะเป็นแบบบ๊วยปลาแรมปลาแรมอ่ะ เดี๋ยวแม่งอร่อยแหละไม่รู้อ่ะ เอามา เดี๋ยวอันหนึ่งผงกะหรี่นี่ทีเด็ดทีเด็ดที่เราชอบกินอยู่แล้ว มา ชิมตัวนี้ก่อนเลย ไปลูกปลาเผาะ นะปลาเผาะผัดผงกะหรี่ ได้เลยอ่ะนะ สุดท้ายทีละอันเลยมาอันนี้เป็น อะไรวะ ชูชีปลาเนื้ออ่อน มา มีก้างว่ะปลาเนื้ออ่อน อย่างที่บอกอ่ะ อาจจะเพราะที่นี่เขากินกันจืดกว่าเรา เราชอบกินเผ็ด อันนี้ถือว่าไอ้พวกที่เผ็ดๆอ่ะมันต้องควรจะต้องเผ็ดกว่านี้ แต่บางคนที่ชอบกินอ่อนๆนะอร่อยนะแต่สำหรับเราขอเผ็ดกว่านี้ มัชมอเผ็ดแต่โดยรสชาติรวมๆกลางๆเนี่ยถือว่าโอเคอร่อยเลย จ้ะ เราอย่าเพิ่งพูดกันมากมากินให้หมดก่อนไป เรามาสรุปกันครับร้านเรือนริมน้ำอาหารถือว่าโอเคทุกเมนูนะส่วนต้มยำเนี่ยมันจะเป็นแบบต้มยำที่แบบว่าใช้มะขาม มันจะไม่ใช่แบบมะนาวเหมือนที่เรากินกันแต่ถ้าถามอร่อยไหมรสชาติมันนัวกันแหละใช้ได้อย่างนี้เลย ไอ้ที่เป็น the best ของวันนี้ก็คือต้มยำปลาคังนี่แหละ ไอ้ผัดชาปลาบึกก็ถือว่าโอเคนะ รสชาติไม่ได้แย่รสชาติแม่งอร่อยปลาบึกคือเข้าไปเหมือนหน้าชุบแป้งทอดก่อน ให้เนื้อมันแบบไม่เละ พอไม่เละปุ๊บเอามาผัดมันเลยแบบกินแล้วเป็นคำอร่อยมาก ส่วน ผัดผงกะหรี่ปลาเผาะ ก็ถือว่าโอเค รสชาติผงกะหรี่จะเหมือนที่เราไปกินอย่างพวกสมบูรณ์โภชนาหรืออะไรพวกเนี้ยมัน เป็นเขาเรียกว่าเป็น pattern ของผงกะหรี่ละรสชาติแบบแม่งเหมือนกันหมดละอยู่ที่ เนื้อปลาก็แค่ใส่เนื้อปลาแทนปลาหมึกหรือแทนกุ้ง แต่ว่ามาอร่อยไหมโอเครสชาติ basic เลยไม่มีอะไรมาก ส่วน อะไรนะปลาโจกนึ่งบ๊วย คือ มันรู้สึกว่ามันเขาเรียกอะไร มันปลามันเยอะอะ พอกินเข้าไปเราไม่ได้รู้สึกถึงเนื้อมันเป็นของผิวแล้วก็มันชั้นของมันอะ มันเยอะพอมันเยอะกินแล้ว งั้นอะมันเหมือนกินแบบพวกเขาเรียกอะไรวะ กระเพาะปลาหรือหนังหมูทอดแล้วส่วนเมนูสุดท้ายครับ ปลาอะไรวะ หาปลาอะไรนะลูกเอาปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนปลาหรือปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนโอเค แล้วส่วนเมนูสุดท้ายเป็นชูชีปลาเนื้ออ่อน ก็คือรสชาติดี มันก็คือชูชีแหละแต่โดยทั้งหมดทั้งมวลนะบรรยากาศมันได้ แล้วถ้าให้ดี เราอยากต้องเติมเผ็ดนิดหน่อยบางคนที่ไม่ชอบเผ็ดโอเคแล้วล่ะน่าจะอร่อยสุดละ แต่สำหรับตัวเราเองเนี่ยผมเนี่ยขอเผ็ดๆเลยคราวหลังถ้ามาต้องแบบ เผ็ดขอพริกคูณ2ถึงจะโอเค โดยเฉพาะต้มยำนี่ถ้าเผ็ดกว่านี้เด็ดที่สุด โอเคเดี๋ยวคราวหน้าเราไปกินที่ไหนไปดูกันครับไป ทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดคลิปนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีคนจ่ายตังค์ครับเนี่ยเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของคลิปนี้ด้วย จ่ายตั้งแต่มายันกลับอย่าลืมกดเลยนะ
กดไลค์
แล้วกด
แชร์
และกด
กดไข่
โอเคกดไข่อย่าลืมนะครับกดไข่ที่สำคัญนะเต้นเอาเต้นเอาเต้นเอา